สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องฝนบ่ตกครับนี่มาแวะชิมกาแฟเพื่อนบัดนี้หลังร้านกาแฟเพื่อนมีอาชีพแหม่พี่น้องเป็นอาชีพก็ได้ครับเป็นงานอดิเรกก็ได้พี่น้อง
พูดโอ้เก่งเลย
นี่ครับร้านกาแฟเรา
เอาข้าว
รสชาติก็ใส่ได้อยู่ดอกพี่น้องครับนี่
ให้เอาบ่อปลาพ่อ
แต่ว่ามื้อนี้ครับนี่มาพ่อนี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นป้ายนี่แหละครับก็เลยสิขออนุญาตเข้าไปเบิ้งครับไปถามข่าวแล้วรู้ครับ เราว่าจำหน่ายปลาดุกแต่ว่าพื้นที่เลี้ยงเราอยู่ในบ้านนี่เราเฮ็ดจังไดเราคือได้ขายสันเด้พี่น้องครับไปก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของเพิ่นอยู่ทางไหนพูนแหละครับรถถ่ายแล้ว เราเตรียมเงียไว้ถ่ายแล้วพี่น้อง
พูด
เป็นเกษตรกรไว้เกษียณว่าซั่นครับแต่ว่าเรายังหนุ่มยังแน่นอยู่เพิ่นเกษียณจากปีผู้พี่น้องเราคือบ่เฒ่าสันเด้ ก่อนอื่นไปหาเจ้าของเราก่อนครับนี่เจ้าของรถถ่าเตรียมตัวถ่ายแล้วครับพี่น้อง อันนั้นขอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาแนะนำชื่อให้ท่านผู้ชมรู้จักจักหน่อยนะครับ
อ๋อกับผมซื้อเรวัตครับเรวัตหิรันออนนะครับตอนนี้ เกษียณจากอายุงานแล้วจะเนี่ย บ่มีงานทำเนาะ
ครับ
นะครับก็เลยมาเลี้ยงปลาเป็นอาชีพ นะครับ
เลี้ยงปลาดุกแม่นบอกครับ
ตอนนี้ เลี้ยงปลาดุกครับเลี้ยงปลาดุก
อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังครับ
บ้านชนวนนะครับบ้านชนวนใต้พะนะ
บ้านฉนวนใต้
ครับ
ตำบล
ตำบลบ้านดอนนะครับ
บ้านดอนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเนาะ
อำเภอ แมนครับ
บัดนี้สิเลี้ยงอันปลาดุกเป็นอาชีพเลยติครับเรื่องใด
ตอนนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ
รุ่นที่สอง
ครับรุ่นที่แรกเลี้ยงไปแล้วขายหมดแล้วบางขอสากนะครับขายหมดเลย
โอ้
ขายดีอยู่นะครับว่าที่
คือจังใดคือจะเลี้ยงครับที่แรกเป็นแบบเกษียณมาแบบจังใด
เกษียณมาบางทีว่าให้ไม่ย้ายว่าให้ไปเฮ็ดอ้อยมันก็ขาบ่เกิงเนาะ
ครับ
อายุหลายแล้วก็ บ่มีกำลังก็เลยว่าจะเลี้ยงงานอดิเรกง่ายๆเนี่ย
ครับ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮ็ดได้ง่ายๆเนาะ
โอ้บ่ได้ศึกษาไม่ใส่คิดว่าสิเลี้ยงเลยบ่ครับ
บ่คิดพ่ อว่าสิเฮ็ดก็เลยเฮ็ดไปนะครับ
โอ้เฮ็ดไปเลย
ครับรุ่นนี้รุ่นที่2นะครับ
รุ่นที่สองโอ้นี่พี่น้องมีหลายบ่อบ่ครับนี่
ครับ เนี่ยนะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่6-7 บ่อนะครับ
ปลาเลี้ยงอยู่ข้างบ้านเลย
อัน นี้ข้างบ้านอันนี้เป็นบ่อซีเมนต์นะครับเนี่ย
บ่อซีเมนต์เนาะเขาเอิ้นเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์
บ่อซีเมนต์ เนี่ยปลาดุกในบ่อซีเมนต์เนาะ
ปลา บ่อขนาดเท่าใดคูณเท่าใดนี่ครับ
ความกว้างนี่เมตร 80เนาะ
เมตร80
ยาวประมาณ2 เมตร
ยาวแล้วแต่ตามกำหนด
เศษๆแล้วแต่แมน
แล้วแต่พื้นที่เนาะ
ครับสะดวก
แต่ว่าโดยปกติเราสิปล่อยในตารางเมตรละจากโตครับปาน
ปกติแล้วมันก็สิประมาณ500ตัว
500ตัวตารางเมตรนึงเนี่ย
ครับนี่ละประมาณช่องนึงเนี่ยนะครั้บ
โอ ช่องนึงของเจ้าเนี่ย
แมน
ฮอดพุ่นบอกหรือช่องฮอดนี่
นี่ละกันนี่ละกันนี่ละ
เนี่ย500ตัว
แมนอะไรตัว
โอ้กับพื้นที่แคบๆนึงได้หรอพี่น้องเบิ่งเนี่ย
แมนถ้าใหญ่หลายมันก็เปลืองปูนเขาเนาะ
ครับ
ใส่น้อยหลายมันกัดกันมันแย่กันมันไม่แย่ได้ป่ะ
โอ้
เนาะ
ขนาดเนี่ยกับว่าใหญ่อีก
แมนกัดกันอีกต่างหาก
จากเลี้ยงปุ๊บฮอดมือจำนายนี่มันใช้เวลาโดนบันไดครับ
อ๋อตอนนี้ปกตินี่รุ่นแรกเนี่ยผมใส่ประมาณไม่เกิน2 เดือนกว่าๆนะครับ
โอ้60-70 มื้อเนี่ย
แมนการเรื่องขายมืดวังข้าวสากไหมครับ
ทยอยขายไปเรื่อยๆบ่หรือส่งพ่อค้าครับ
แมนขยาย ขายยาน้ำบ้านเขานี่ละคราวนี้ขายถือพร้อมนะครับร้านหมองเนี่ย
โอ้ ค่อยได้ราคาเต็มแม่นบ่ครับ
ผมขายถือกว่าหมู่ในประเทศไทย
<laughs> ขายโลละเท่าไหร่ครับ
นะครับ ขายโลละ 50 บาทครับ
ครับคนอื่นขายเท่าไหร่กัน
คนอื่นมันขาย60 70
โอ้เอาเลี้ยงเองกินเองเขาก็เน้นในชาวบ้านได้กินน้ำจังซี่แหละเนาะ
อันยังเองกินเอง บัดนี้บ่ออกกำไรด้วยท่านเรื่องเอาซื้อเสียงก่อน
นะ เฮ็ดเอาซื้อเสียงก่อน
เอาซื้อเสียงก่อนเดี๋ยว
เอา มันก็มีต้นทุนเท่ากันลูกปลาพันปลานี่เด้เขาไปเอามาจังได
ที่เนี่ยขอแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับ ลูกปลานี่ต้องไปหาซื้อแหล่งที่มีมาตรฐานนะครับ
ครับ
ต้องมีที่แหล่งที่ฟาร์มมีมาตรฐานเพราะว่าคุณภาพของปลาเนี่ยมันสิบ่ตาย
ครับ
นะครับเวลาเขาเลี้ยง
อืม
คันไปเอาปลาที่เพื่อนมาเรียกขายนั้นปลามันเหนียวแล้วมันสิตายแล้วน่ะ
ครับ
แล้วก็บ่ได้ครบตามจำนวนนี่มันล่อเขาก็มี
อ๋อครับ
อ๋อปล่อยลง15ที่ตาย
ครับของเจ้านี่เด้ไปเอามาได้ทางใด
นะ อันนี้มาจากฟาร์มผู้จากคอนสวรรค์นะครับ
โอ้เอามาจาก
ซื้อ 1,000 ตัวนี่แถม100 ตัว
ปาดตัวละจากบาทครับตอนเอามา
นะครับ มันมีราคาอยู่1 บาทแล้วก็1 บาท 50แล้วก็2 บาท
ตัวประมาณซ้ำใดครับซ้ำโป้มือบ่
นี่ค่อยทีละบาทหนึ่งแล้วก็บาท
ซ้ำนิ้วก้อยเนี่ยตัวละบาทอ่ะ
50แล้วก็2 บาทที่3ราคาเนาะ
โอ้เรียกเอาว่าที่เอารุ่นไหนมันบ่
ครับบาทที่นี่ซื้อ1,000กับแถม100
ครับโอ้ไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆมีหลายบ่อพี่น้องครับคุณนะโอ้ไห่เงี้ยสวดๆเลยโดยปกติแล้วไห่เงี้ยตอนมื้อละจากรอบครับ
เนาะครับเนาะ การลักษณะให้อาหารปลานี่ให้อาหารอยู่มื้อละ2 ครั้งนะครับก็ค
ตอนเข้าบ่หืรือ
อตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ครับ
นะครับ
แต่ว่าบ่อหนึ่ง500ตัวนี้ให้จากกิโลครับตั้งบ่
ก็ให้เขาต้องเมืองลักษณะปลาถ้าปลามันเอี่ยมแล้วมันสิบ่แย่งกันมันก็สิบ่ใครกิน้เนาะคันบ่
โอ มันสิเขาญาติกันก็คือว่าอิ่มแล้ว
คันเอี่ยมแล้วมันก็สิซ้อยากกันก็
ครับ
ซื้อซื้อๆดีละ
เลี้ยง2 เดือนกว่าก็ได้ขายในเข้าท่าแท้
แน่นี่ครับ2 เดือนกว่าครับ
ปาดเลี้ยงพร้อมกันรุ่นเดียวเบิดเลยตีครับนี่
อันบ่อันนี้รุ่นเดียวกันรุ่นเนี่ยมันจะมีรุ่นหนึ่งต่างหากอีก
เนี่ย โอ้มีรุ่นนึงอีก
มันอยู่แต่สายอยู่หลังบ้านมีต่างหากอีกเด้
หลังบ้านก็มีอีก
นั่นเป็นรุ่น
ปาดเบิ่งอันนี้บ่อนี่ดู อันนี้ก็เจ้าของฟาร์มกันตีนี่
อันนี้ของฟาร์มอันนี้
ยายหวัดดีอีกเรื่องนึงครับหวัดดีครับ
อันนี้สแกนใหญ่เนี่ย
เอาแก้ไงเจ้าของดูนอนปอปลาให้เลย
เจ้าของฟาร์มแท้เนี่ย
เลี้ยง2 เดือนแล้วพวกน้ำนี่นี่ครับได้ไทยบ่
เปลี่ยนทุกมือครับ
โอ้ต้องเปลี่ยนทุกมื้อเลย
เปลี่ยนน้ำเศร้าทุกมือ
เอาไว้เลิกซ้ำใดครับน้ำนี่
เอาไว้30 เซนนะครับ
30 เซนบุญหรือเนี่ย
แมนประมาณนั้นครับ30 เซน40 เซนประมาณนี้
แล้วมุ้งนี่เด้ครับคือเอามาจังใดเนี่ย
มุ้งนี่ไว้สำหรับ เมื่อให้ปลาผิวเสียนะครับ
โอ้
ขันบ่เขาใส่มุ้งตีปลามันสิผิวมันสีขาวมันสีบ่สวยสีบ่สวย
โอ้มันสิไปตามซีเมนต์ตามคอนกรีต
แม่มัน แม่นเขาเรียกว่าใส่ไว้ปกติเขาจะใส่อย่างก็
นั่นพี่น้องครับนั่น
ดำๆไม่ถุงดำนะ
โอ้พลาสติกดำๆบ่
พลาสติกดำแต่ว่าที่นี่เขามีนี่อยู่แล้วก็เลยใส่นี่นะครับ
โอ้ใส่มุ้งอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นี่คือเลี้ยงของก็เลี้ยงรอบเดียวคือรู้เทคนิคกันครับ
มาเป็นรุ่นที่2ครับรุ่นที่ 2รุ่นแรกแล้วไปแล้ว
นี่รุ่นที่สอง โอ้รุ่นแรกบ่ทันได้ใส่ติ
บ่รุ่นแรกเดี๋ยวว่ายังไม่ได้ใส่นี่รุ่น2
โอ้ก็เลยเห็นเป็นโตมัน
แมน
อ๋อนี่คือขังน้ำหน่อยเดี๋ยวครับเนี่ย
อันนี้สิเปลี่ยนน้ำไหม
โอ้เปลี่ยนน้ำไหม
สิเปลี่ยนน้ำไหมเพราะว่าน้ำก็มันสิทงออกดำๆแล้วก็เลยเปลี่ยนสิเปลี่ยนไหม
ตอนจับไข่2
นะครับที่นี่
เดือนกว่านี่มันจากโตโลครับเนี่ย
6 ตัวโลครับ
6 ตัวโล
ปกติมันสิหาจังที่อัน6ตัวนี้มันสิบ่ได้กำไรหลายนะครับเพราะว่า
โอ้
มันสิแต่เป็น5ตัวจะได้กำไรหลาย
ครับแต่ละบ่อนี่มันกินอาหารอะไรบนไหนครับฮอดจับบัดนี้
นี่ตัวใหญ่ อาหารนี่ก็สิหลายเติบนะครับเพราะว่าผมไปซื้อมาจะได้4-5 กระสอบหมดละที่นี่มันมีเทคนิคในการประหยัดอาหารก็คือหมายความว่าเขาต้องมีส่วนผสมก็คือมีกล้วยสุกเนาะ
ครับ ครับออกมาผสมอีก
กล้วยสุกแล้วก็ ห้ำนะครับแล้วก็ข้าวเขาเนี่ยข้าวหนึ่งเขาอย่างเขาเนี่ยแช่น้ำแล้วก็
ครับ ครับ
มาบดแทรกกันแล้วมันจะประหยัดอาหาร
โอ้เยอะ
แต่ทีนี้เขาบ่ทันมีวัตถุดิบแบบนี้กล้วยก็หาซื้อยากห้ำก็หาซื้อยากเลยเนี่ย
ครับ
แต่ว่ากล้วยอยากได้พวกนั้นนะครับพวกที่มันดำๆแล้วที่มันสุกเสียแล้วนะที่มันยังราคาว่าแพง
กล้วยงอมอ่ะ โอ้กล้วยเสียจัดนะ
แมนเอาซุปนั่น
โอ้กล้วยช่วงนี้มันล้นตลาดอยู่เด้ครับช่วงนี้
แต่ผมว่าในไปหาอยู่ผมฝนตกคงค้านเนาะ
ผมไปสวนใดคือว่ากล้วยนี่ขายบ่ออกเลยเพิ่นแทบสิให้ฟรีเลยตัวมือเนี่ย
เจ้ อ๋อคันมันถ้ามันสูงพร้อมแล้วมันถือเลยครับวีละ 3 บาท4 บาทนี่ละ5บาทบ่เกินนี้
แม่นมันถือช่วงนี้ เป็นบุญเป็นงานเพิ่นสมทบทุนเพิ่นฮอบบ่ชิดกันพุ่นนี้ครับเจ้าลองหาเบิ่งเด้อ
แม่ แต่ว่าคันได้นี่แห้งจะดีเพราะว่ามันสิประหยัด
โอ
ต้นทุนใน้การของอาหารเนี่ยมันจะประหยัด
เอามาผสมกับอาหารสำเร็จรูปเฮาเนี่ย
กับห้ำ กับห้ำกับห้ำกับกล้วยสุกกับห้ำ
หามกล้วยสุก
กับข้าวสุกเขาเนี่ยบดแทรกกัน
ครับ
ก็ให้มันสิประหยัดนะครับแต่ว่า
เราเลี้ยงม้ารุ่นที่สองนี่มันมีปัญหาด้านใดเนี่ยครับในการเลี้ยงปลาดุกของเจ้าเนี่ย
ปัญหาคือทุนบ่พอปานใด นะครับเอาให้ดี
เจ้าเลี้ยงทีละหลายแล้วเจ้าเลี้ยงที่
ทุนบ่พอแม่น
การที่จริงเกษตรกรคันอยากเลี้ยงกินเองข้างบ้านเอาบ่อนึงก็พอแม่นบ่
เขาก็กินน้ำแน่ขายน้ำแน่นะครับเนาะเขาบอก
ครับ ครับเพราะว่ามันใหญ่ไว้เนาะ
แม่นกับพ่อได้ขายอยู่
มันหลายปานนี้มันกินบ่ไหวดอกของเจ้า
แต่ว่าเรื่องตลาดบ่มีปัญหานะครับเพราะว่าตอนนี้มีพ่อค้ามาติดต่อไปขายอยู่
ครับ ครับผมมีพ่อค้าแล้ว
ไปขาย มีแต่ผมบ่ทันได้ขาย
คันพ่อค้าเขามาเขาสิเป็นปัญหาคือว่าเขาเลี้ยงบ่ทันเพิ่นบัดนี้
แม่น
เพิ่นจะได้ตลอดบัดนี้
อันบ้านเฮานี่บ้านฉินวันนี่ไม่เป็นบ้านใหญ่เด้เพราะว่ามันเป็นสามหมู่นี่มันก็สิเพิ่นซื้อหลายได้ซ้อแลนมาเด้
ครับ ครับ
ลูกก็อยู่กรุงเทพอยู่ต่างประเทศก็สั่งมาซื้อเด้ท่าน เพิ่นโทรมาซื้อปุ๊บเสร็จแล้วเพิ่นจะโอนเงินมาให้แม่เพิ่นมาเอาเลยว่ามาเอาปลาเด้อบ่มีอาหารให้แม่ก็มาเอาปลา
นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ครับ โอ้แสดงว่าการตลาดออนไลน์เจ้าบ่ธรรมดาตัวนั้น <laughs> ลูกอยู่เกาหลีซื้อให้พ่อบ่รู้เรื่องเลยมันว่าจะบอกมาเอาปลาคือมาเอาเขาจ่ายเงินให้แล้วเห็นบ่พี่น้อง
บ่รู้เรื่องว่ามาเอาปลาจะเด้อท่าน พวกเขาโอน มาทั้งอากาศ
ครับนี่เห็นบ่ดีบ่พี่น้อง
เอา โอ้ย
เลี้ยงซ้ำนี่บ่ได้มีปัญหาแมันบ่
นะครับ บอกปัญหาโลกบ่มีนะครับ
ปัญหาโรคอีหยังก็บ่มีอาหารก็กินไปธรรมชาติครับนี่เห็นบ่พี่น้องครับ
แม นเขาก็ตื่นขึ้นเช้าก็เฮ็ดนี่ละก็งแงกมึงแรงก็งแงกกันแล้ว
ใช้เวลากับพื้นที่บ่หลายพร้อมแม่นบ่ครับเวลากันหน่อยๆนี่ครับแค่ให้อาหารกับเปลี่ยนน้ำแม่นบ่ครับ
แมน ลงตัวนี้นี่ประมาณ 4,000 ตัวแล้วครับเนี่ย
เนี่ย
หมดเนี่ย
โอ้เนี่ย 4,000 โตน่ะ
แมน
ป่าโตพี่น้อง 4,000 โตมันก็ได้เกียบตันบุญว่าขนมบ่ตายเป็นบ่อัตราการรอดเบิดแม่นบ่ครับ
กับที่ตายได้เนื่องจากมันกัดกันเนี่ยมันกัดกันตาย
มันกัดกันตาย โอ้มันกัดกันอีกพี่น้อง
แมนอันที่ว่าตายเป็นโรคเป็นเลขบ่มีครับ
เนี่ย โอ้เนี่ยมือละตัวเนี่ย
แมน
โอ้ยบ่เป็นหยังซั่นนะ <laughs> ตีไปเอานี่ครับเราเลี้ยงซ้ำนี่ได้เกียบตันบัดนี้แล้วว่าโลละ50ก็สิเป็น 50,000 พุ่นว่านี่ไหมครับ
แต่ว่าจะเปลี่ยนราคาไหม
เนี่ยที่เปลี่ยนเป็น60 บ่บัดนี้
เป็น 6 พอมีชื่อเสียงแล้ว
หักค่าพันค่าอาหารแล้วก็สิบ่ได้อยู่หรือครับจากหมื่นสองหมื่นอยู่บ่พอ2 เดือนหนึ่ง
ก็กติพอได้อยู่ระหว่างนี่แหละนะครับ
ใครก็อยู่ซื่อๆอยู่เด้เนาะแม่นบ่
แต่ว่า ตัวเลขมันมีอยู่แต่ว่าเงินบ่เห็น
ทางมันพอครับพอแต่เขาได้กินเก่าละได้กินปลาเพราะมันบ่ใหญ่ใหญ่เราพอใจไรหุ่น แล้วบอกความจริงมันบ่ใหญ่
นี่แหละจะของปลาแท้เนี่ยฟอทุกมือไปแท้บ่ได้
ขึ้นอย่างบ่ออกฝนตกไปตลาดบ่ได้ปลาเลี้ยงอยู่บ่กินก็สร้างแล้วบ่ใหญ่
เนื่องจากว่า นี่แหละเจ้าของแท้พ่อไปใส่บ่ได้พ่อย่างบ่ได้ปานไหน
ครับ ปลาดุกนี่มันเฮ็ดได้หลายเมนูแม่นบ่ครับ
โอ้แต่ว่าย่างแซ่บเลยท่าน
ครับนี่เลี้ยงปลากระดอนี่คันพี่น้องมาหาหรือว่า
ย่าง มาแวะซื้อ
ญาติสหายมิตรสหายมาบ่มีกับแก้มก็คิดเอาแม่นบ่ใหญ่
เแม่นมื้อนึงหาทุ่มกว่ามา
ครับ
แม่รุ่นนะมาย่างลาท่านมาซื้อปลาไปแก้มมันขันกับแก้มมาท่านอ้าวก็ได้ขายเพื่อนอยู่นะครับ
ครับ นั่น ก็ขายแล้วเพราะว่ามันหาหม่องซื้อบ่ได้แล้วดิ
เด็กน้อยวัยรุ่นสนิทกันมาซื้อ
โอ้นี่ครับเลี้ยงเป็นงานอดิเรกแต่ว่ามันก็สิสร้างอาชีพได้ให้เราบุญเด้ครับบัดนี้เห็นบ่ครับเฮ็ดง่ายๆข้างบ้าน แต่ว่าอันพวกคอนกรีตนี่คันเฮาบ่อยากเฮ็ดเฮาก็สิประยุกต์ได้อยู่เด้แม่นบ่ท่าน
ได้ครับ
หาแนวอื่น
มันจะมีอีกอันนึงก็คือทำมีสถานที่ก็ต้องใส่เรื่องกระชังบกนะครับ
กระชังบกที่มันเป็นดำๆน่ะเนาะแล้วเป็นมุ้งน่ะเนาะ
กระชังบก เขาจะบ่ ได้ ใส่ตัวนี้บ่ได้ลงทุนนะครับ
ครับเพราะว่าเขาสิบ่ได้เฮ็ดถาวรคือเราของเราเราสิเฮ็ดแบบมั่นคง
ครับ อันนี้ผมจ้างสร้างลงทุนผมว่าผมเทียเดียวมันเลี้ยวเลยนะครับมันถือก็จะได้เลี้ยงไปเรื่อยๆครับมันอยู่ใกล้
ครับ มันค่อยมั่นคงแข็งแรงเนาะ อันนั้นอายุใช้งานอาจสิน้อยแม่นบ่
มัน ครับน้ำที่นี่น้ำมันต้องใส่น้ำบาดาลที่เจาะไว้นะครับเนื่องจากว่าจะใส่ประปานี่มันสิ เหมือนเงินหลายเนาะลงทุนหลาย
ครับ
ก็เลยใส่ประปาที่เจาะไว้
โอ้คันมีน้ำบาดาลน้ำ
บึ้งบึ้งกันมาเลย
นี่
อันบ้านนี้เป็นสิตัวครับบางทีก็บ่ไหลด้วยเนี่ย
น้ำประปา
ขันปลาของตายเมื่อได้ขันบ่ไหลเดี๋ยวผมด่ากรรมการหลายหลาย้เยอะอยู่
นั่น โอ เพราะว่าอันมันต้องเปลี่ยนน้ำซุมื้อเนาะเพราะว่าเจ้าก็เลี้ยงในบ่อน้อยๆมันหนาแน่นเนาะ
แม่ น ข้างล่างมันจะมีว้าวเปิดน้ำบอกระบายน้ำออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยน
นั่นครับพี่น้องเห็นบ่ว่าโอ้ของเราถมดินไว้สูงปล่อยระบายน้ำง่ายไปปล่อยใส่ให้เข้าอีก
แม่น พูด บัว ปล่อยไทยบ้านเพื่อนนี่ปล่อย หัวไปลงมาใช้ตาเจ้าของหมดละ
ลงใส่สระอีก
ต้นน้ำต้นไม้ทั้งหัวทั้งหลัง
เห็น มีหม่องระบายเป็นระบายน้ำเสียอยู่ในสระปล่อยไปใส่เข้าก็งามอีกได้เป็นบ่บัดนี้
ครับ ทั้งพุ่นพ่อตาเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้บอก
พุ่นน่ะ
หนาวบอกอันอย่างก็บอก
โอ้
พริกบอกหยังทั้งพุ่นมีต้นผักต้นหยังบอกหนาวบอกกุดเพิ่นเยอะ
นั่นก็ได้พอได้โหดอีกแม่นบ่
แม่น
นี่แหละครับพี่น้องผมมาสากผมก็ได้คลิปไปฝากพ่อแม่พี่น้องจังซี่เด้ครับเป็นอาชีพได้เป็นงานอดิเรกที่ทำเงินบ่ธรรมดาได้เนี่ยแม่นบ่ครับนี่
ครับพอได้ใส่ได้ใจอยู่
จังเราเฮ็ดหยังบ่เป็นเราเป็นนายข้าราชการมาแล้วของก็จบเราก็คิดเลี้ยงจังซี่เราง่ายๆสบายเรายังเฮ็ดได้เด้พี่น้องเราบ่มีพื้นฐานด้านการเกษตรแม่เห็นบ่ครับนี่
บ่ บ่มีแล้วครับแม่น
แต่ว่าก่อนจากกันมื้อนี้ข้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมหรือว่าอยากมาซื้อผลผลิตได้ฝากเบอร์โทรเพิ่นแน่ซั่นครับ
065ครับ
065
0756
0756
383
383อยู่ครับทางออกบ้าน
ชนวน
ป้ายไปทางบ้านหนองบัวแดงพอดีมันบอกครับอยู่กับป้ายเล็กเนี่ยพี่น้องครับนี่
แมนแมน แมนครับ
หาง่ายๆครับเดี๋ยวเข้ามาเราสิติดป้ายไว้ปลาดุกจำหน่ายปลาดุกอยู่หน้าบ้านน่ะเนาะครับเนาะ
แมน แมน
แต่ว่าอันรุ่นนี้เราก็สิเป็นรุ่นเดียวเบิดมันสิได้ขายตอนใดครับรุ่น
สิ้นเดือนนี้นะครับ
สิ้นเดือนนี้เนาะครับนี่เนาะ
เดือนตุลาได้ขายเลยครับ
แต่ว่าคันพูดได้มากตัวน้อยซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วเป็นบ่ครับนี่
ยังว่าขายครับมาตอนนี้มันขายบ่ได้เพราะมันขาดทุนเด้ขาดทุนหน่อย
โอ้มันขาดทุน ต้องให้มันใหญ่อย่างน้อย
มีมือนึงมาถามซื้อตัวนี้ละ
ครับ
ผมที่ไปแกงนี่ทำไมสมพะนะเอา
ทางเที่ยวเพิ่นขึ้นอยากเลย
ยายเต้ยจะของว่าใครมาได้ท่านเนี่ย
เอาช่วงนี้ให้เพิ่นกินปลาธรรมชาติไปก่อนเนาะสิ้นเดือนเนาะค่อยมาซื้อเนาะอีกประมาณ20มื้อเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไทยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้มันเกิดไอเดียคือเราเนี่ยพี่น้องครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
แม่ แม่ ครับสวัสดีครับ